สวัสดีครับวันนี้ พามาชม หกหกหนึ่งศูนย์นะครับ หกหกหนึ่งศูนย์รุ่นสามครับเพลาเดียว ปั๊ม เอช ดี โตครับพวงมาลัยโรเตอร์ครับ เกียร์ เอฟ เอ นะครับคันนี้ รุ่นสามเต็มนะครับ เครื่องรุ่นสามเต็มนะครับ ไอ ดี โต เช็คใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้เพิ่งเช็คเสร็จ ก็ลูกค้าจาก ด่านขุนทดนะครับที่สั่งจองไว้ โคราชนะครับ อัปเดตให้ดูครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็รื้อทั้งคันแล้วครับเนี่ยนี่เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ เพิ่งประกอบเสร็จแล้วก็ ตอนนี้ก็ติดเครื่องได้ปกตินะครับเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดู ระบบไฮดรอลิกก็เช็คยกได้ปกติครับ พวกเกียร์ คลัตช์อะไรก็เข้าปกติครับ ค้ำล้อไว้นะครับแล้วก็เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ได้เลยวิ่งดูก็ไม่มีหอนครับเฟืองเกียร์ เงียบดีครับ ท้องอ่างก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับก้นแข้ง เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดครับ พวกแขนนี่ก็ใส่ของเก่าลองก่อนนะครับยังไม่ได้ เปลี่ยนให้ใหม่ ก็เราจะใส่ของเก่าลองยกดูก่อน เดี๋ยวจะใส่ล้อใส่อะไรก็ลอง ใส่หางจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะฟรีเครื่องทิ้งไว้ก่อนครับสักสองวัน เช็คสะโพกซ้ายขวาเช็คเฟืองท้าย เปลี่ยนซีลให้ใหม่ครับปรับปรับแผ่นเบรกให้ใหม่ เช็คเฟืองท้ายเปลี่ยนแหวนรองเช็คพวกเฟืองดอกจอก เช็ค พี ที โอ นะครับ พวกเกียร์ก็เช็คเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนพวกปลอกเลื่อนเกียร์ให้ใหม่ เฟืองเกียร์เช็คให้หมดเลยครับลูกปืนต่างๆก็ไม่มีอะไรครับทั้งคันถ้าเรารื้อทั้งคันมันก็ชัวร์ครับ คันนี้ก็มาสภาพใช้งานได้เลยนะครับแต่ว่าเรามารื้อเช็คใหม่อีก เครื่องก็ทำใหม่หมดเลยครับ ตีปลอกใหม่ แหวนใหม่ครับ ก็เช็คใหม่หมดเลยครับ ชาบอกชาบก้าน ก้นแข้งใหม่ครับแผ่นคลัตช์ซุ้ม ซุ้มใหม่ครับตีนผีหวีอ่าตีนผีแล้วก็แผ่นคลัตช์ใหม่ครับ แล้วก็ เพลาขาคลัตช์ใหม่นะครับ ดูข้างในครับของใหม่นะครับ ลูกปืนครับตัดเล็บตัดเอ่อตับเล็กตับใหญ่นะครับเปลี่ยนใหม่ ก็เดี๋ยวคานล้อก็เช็คเปลี่ยนพวกเช็คคอช้างให้ใหม่ครับลูกปืนพวกบูทต่างๆแล้วก็เช็คเปลี่ยนอ่าซีลพวงมาลัย ครับซีลกระบอกเลี้ยวนะครับ คันชักใต้หม้อน้ำ ตัวนี้ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูครับ ที่ เดี๋ยวจะให้เด็กสตาร์ทให้ดูครับ จะลองให้ดูครับ ใส่เกียร์ ใส่เกียร์วิ่งวิ่งบน บนที่ค้ำอยู่นะครับ เอาจี้สตาร์ทดู จี้สตาร์ทปุ๊บขึ้นไปนั่งบนฝาไฮแล้วก็เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ให้เขาให้มันวิ่งดู เออ
ให้ล้อหมุน
เออให้ล้อหมุนให้เพลาล้อหมุน ใส่ทุกเกียร์หนึ่งสองสามสี่ถอยแล้วก็ใส่ low ให้มันดูเอ่อว่ามันจะมีเสียงอะไรไหม อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับ สตาร์ทแล้วครับ ก็ฟิตใหม่ก็นิ่มๆครับ เราให้เด็กเอ่อลองให้ดูครับ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ไล่ไล่ทีละเกียร์ อ่าปล่อยคลัตช์ ไม่ต้องเร่งอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ปล่อยคลัตช์แล้วนะครับวันนี้ ล้อหมุนแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเร่งนะครับ อ่าเกียร์ไม่หอนนะครับอ่ะสอง สอง อันนี้อันนี้สามอันนี้สาม อ่ะเดี๋ยวลองสามก่อน อ่าไม่หอนเอาตบมาสอง อ่าอันนี้สองครับ อ่าถอย เกียร์ถอยครับ อ่าเกียร์ถอยก็ไม่มีเสียงครับเงียบทุกเกียร์ครับเกียร์สี่ เหยียบให้สุดเหยียบให้สุด เออ อ่าเกียร์สี่ครับอันนี้เกียร์สี่ เกียร์เงียบนะครับเอาใส่ low ดู ใส่ low แล้วตบหลบตบ low ทุกเกียร์ ใส่ low ไว้ อ่ะแล้วก็ใส่ อ่านี่ low หนึ่งครับ low สอง ไล่ไปทีละเกียร์ อ่ะสองครับ low สอง อันนี้ low สามครับ อ่า อ่านี่ low ถอย low ถอยครับตัวนี้อ่า อ่า อันนี้ low สี่ครับ แล้วเราเร่งมันจะไม่มีเสียงนะครับ เอาปล่อยว่าง อ่าว่างว่างเสร็จยกหาง ยกลองยกหางดูนะครับ เดี๋ยวจะไปใส่หางใส่ล้อจริงๆครับลองขับดู เอาว่าง ถ้าใส่หางมันก็ยกเร็วครับเพราะปั๊มตัวนี้ดีอยู่ ปั๊มขาวคันนี้มายกเร็วครับไม่ช้าครับ ครับก็ประมาณนี้ครับให้ดูระบบครับคร่าวๆเครื่องก็นิ่มดีครับ ปั๊มเชื้อเพลิงก็เช็คมาใหม่นะครับ นี่เดี๋ยวจะฟรีเครื่องทิ้งไว้ครับ ให้ลองให้ฟังคร่าวๆครับ โอเคครับเดี๋ยว ดับเครื่องก่อนครับ ให้ดูคร่าวๆครับระบบ ประมาณนี้ครับเช็คทั้งคันเดี๋ยวจะไปลอกทำสีนะครับเดี๋ยวฟิตฟรีเครื่องไว้ก่อนสักวันสองวัน แล้วก็จะไปลอกทำสีประกอบครับ ลอกทำสีประกอบใหม่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเอาไว้อัปเดตให้ดูอีกครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ